สวัสดีจ้า วันนี้พามาชมนี่นี่ที่เขาปูเหล็กแผ่นเหล็กไว้เนาะพี่น้องจ๋าอันนี้เขาเอาแผ่นเหล็กออกแล้วเพราะมาทำคลองน้ำนี่เนาะพี่น้องจ๋า ทำไมเขาถึงมาทำเพราะว่าต้นไม้นะมันมันมันต้นใหญ่ไงพี่น้อง ต้นไม้นะมันใหญ่เขาก็ต้องมาขุดออกไงเพราะมันบังท่อน้ำเขาเนาะ ในท่อน้ำเขาเนาะพี่น้องจ๋า เห็นไหม นั่นก็เป็นท่อน้ำเขาเนาะ ท่อระบายน้ำเขาเนาะพี่น้อง เขามาทำไม่งั้นมันรกมากนะคะพี่น้องจ๋าธรรมดาแถวนี้มันจะไม่รกนะ แต่ แต่สองปีแล้วนะเขาไม่มาตัดหญ้าแถวนี้นะธรรมดาจะโล่งจะสวยมากเลยนะ อืม สองปีแล้วเขาไม่มาตัดหญ้า ไม่รู้เป็นอะไร <laughs> ที่จริงเขาเป็นต้องมีเจ้าของไงต้องมีแบบไอ้นั่นต้องมาตัดหญ้าเนาะพี่น้องเนาะ อืม เห็นไหม คลองน้ำ นี่ก็สะอาดขึ้นแล้วโล่งแล้ว เขาก็ตัดแต่แถวโน้นนะพี่น้องจ๋าตรงนี้เขาไม่ตัดหญ้านะหญ้ายาวเลยเห็นไหมเนี่ย หญ้ายาวน่าจะเกี่ยวไปให้วัวให้ควายนะ <laughs> ให้วัวนะให้วัว โม่นั่นแหละเออโอ้ยพูดผิดนะโอ้ยลมก็แรงพี่น้องจ๋า ลมแรงลมแรง อืม เขาก็จะตัดแต่ตรงนี้ได้พี่น้อง นี่เห็นไหมที่เขาบริเวณที่เขาตัด เอา ทำงานก็แวะซื้อของทุกวันนะพี่น้องจ๋า แวะเข้าร้านซูเปอร์มาร์เก็ตก่อน เลิกงานแล้วโอ้โหฟ้านี่สวยไหมสวยไหมพี่น้องจ๋า งามบอสะท้อนแสงอีกต่างหาก <laughs> มองไม่ชัดใช่ไหม มองไม่ชัดใช่บ่ มันสะท้อนแสงนะพี่น้องก็เดินสะท้อนแสงเราจะทำยังไงล่ะให้เราเดินถอยหลังถ่ายเหรอ เดินถอยหลังอันนั้นก็ปลูกต้นอะไรเนาะกินได้ไหม เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวชมนะต้นโน้นนะสามต้นสี่ต้นนะ นี่นี่เขาปลูกต้นอะไรเนาะ กินได้เดี๋ยวจะไปเก็บกินนะจ๊ะพี่น้องพอมันเป็นหมากเด้อเป็นลูกเป็นลูกเป็นหมากกันแหละบ้านเฮาเอิ้นหมากเนาะพี่น้องจ๋า หมากไม้หมากนั่นอะหมากอันนี้เนาะพี่น้อง บ้านเขาเขาไม่รู้เขาเรียกหมากหรือเปล่า <laughs> เราก็พูดไป อืม เบิ่งหมากแอปเปิลเขาเนี่ยเป็นอย่างพี่น้องจ๋าหมากแอปเปิลสี สีนี้จะลูกใหญ่แต่มันจะสีมันยังสุกไม่ดีละมั้งเนาะ มันสุกไม่ดีเด้อพี่น้องมันยังสุกไม่ดีพอเนาะ มันก็เลยจะเป็นสีนี้เด้อพี่น้องจ๋า เดิน เดินบ้านนะคะเดินเที่ยวบ้านไม่ใช่เดินเที่ยวเดินกลับบ้านนะจ๊ะพี่น้องจ๋า เดินกลับบ้านนะ อันนี้ อันนี้จะเป็นบ้าน ส่วนมากแถวนี้จะเป็นบ้านชั้นเดียวเด้พี่น้อง เป็นบ้านชั้นเดียว เพราะว่ามาเก็ตสันสูงสันหยังดอกส่วนมากแต่คนแก่จะมาอยู่แถวนี้เด้พี่น้องจ๋า อันนี้มันเป็นบ้าน เขาเรียกบ้านคู่นะบ้านแฝดนะพี่น้องจ๋า บ้านแฝดหรือบ้านไม่แฝดก็มีจ้ะ ส่วนมากก็จะ ให้ คนแก่คนแก่ที่ว่า บำเหน็จบำนาญแล้วอะไรเงี้ยเออได้เงินทุนแก่แล้วเนี่ยมาอยู่ ลูกหลานก็ไปอยู่ในมุงในเมืองกันเนาะ แล้วก็ทำงงทำงานกันเนาะ คนแก่เขาก็ชอบแต่งบ้านนะพี่น้องจ๋า เขาชอบแต่งบ้านคนแก่ บ้านเขามีสวนสวนเขาก็สวยกัน แต่เราก็เข้าไปไม่ได้ได้พี่น้องจ๋าเห็นไหมก็นั่งกันชะลันเนี่ยหาย <laughs> ทักทาย นั่งอ่านหนังสือนะพี่น้องตาดีดี ไม่ต้องใส่แว่นตาเลยแกนะ <laughs> อย่างเราในหูยังแกไม่เท่าเธอเลย <laughs> ใส่ฉันแล้วแว่นตาเออ พาดูวิวนะคะพี่น้องจ๋าดูวิวนะคะ ดูวิวดูบริเวณหมู่บ้านเด้อพี่น้องจ๋า อันนี้ก็จะเป็น ซอยทางเข้าไปในหมู่บ้านนะ อืม แล้วก็เสียงเจ้าเจ้านี่จะเป็นโรงเรียนเด็กนะคะทุกท่านจ๋าที่ไปถ่ายให้ดูนั่นแหละ เป็นโรงเรียนเด็กที่ถ่ายแอปเปิลให้ดูนั่นแหละจ้ะ อืม นี่ นี่นี่ทางที่เราอ้าวผู้สาวสำน้อยขี่รถไปขี่รถมานะเนี่ย สาวสำน้อยเพื่อนลูกชายเขา เพื่อนลูกชายเขาเพื่อนลูกชายเขา อืม เขาเลิกเรียนแล้วเขาก็เลี้ยวเที่ยวเล่นกันเนาะปั่นจักรยานเล่นกัน เด็กแถวนี้ เขาชอบเดินจ้ะโรงเรียนเนี่ยเขาชอบเดินไปนะ ไม่ค่อยนั่งรถไปหรอกแถวนี้มันก็ ถ้าพูดถึงมันก็ไม่ไกลเด้ มันก็ไม่ไกลจาก แต่ว่าไกลก็ไกลอยู่แต่ว่าไม่ไกลก็ไม่ไกลเด้แต่ส่วนมากเขาชอบเดินกันไง บ้านเราไปไหนก็จับมอเตอร์ไซค์มั่งเอ้ยอะไรมั่งอืมขี้เกียจเดินกันบ้านเรา <laughs> แต่ที่นี่เขาชอบเดินชอบออกกำลังกายไง อืม เขาก็ชอบเดินชอบออกกำลังกายได้ที่นี่อะ ปั่นจักรยานเข้าไปในตัวเมืองสิ ในตัวเมืองเนี่ย ในตัวเมืองเอ่อโคเปนเฮเกนน่ะโหจักรยานกันเป็นขบวนเลยนะ อืม บ้านเราในตัวเมืองมีใช่ไหมมีแต่รถใหญ่ทั้งนั้นเลย <laughs> เต็มไปหมด เขาปั่นจักรยานกันไง เขาถึงได้มีถนนจักรยาน ถนนจักรยาน ก่อน